นะครับ สวัสดีตอนสองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้เวลา มากับพานซักครับ เหมือนพานซักกำลังวางงาน จากรถเกี่ยวเขาเออจากรถ
รถดำรถดำ
รถดำรถดำมาพานซัก
แมน
นี่แหละครับเปลี่ยนพานมึงสมานปะ
เกี่ยวเขา
ใส่กลับไปจากหลังพานซัก
สิบกว่าหลัง
โอ้ใส่หลายแต่มือนี่เนียนๆเลยตัวนี้ นี่ครับ
นี่
มาหน้าปางไก่บ้านนะครับไฟบ้านนี่ไก่นี่ นะครับไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ โตให้ได้เบิ้งบ่ ไม้เก่าเหรอครับ โอ้หมอกลงไม่แต่ว่าสัก สองถุ่มหนึ่งหมอกจ้างคักเลยนะครับลุ้นน้ำกัน คือเก่าตัน มาถือครับร่างแรกมาถือ
ไปซื้อหวงวะ
มีบ่วงน้ำอยู่นะ
หวงก็นะ หวงฟังหรือ
ปลาอ่อย มีเทั้งปลาอ่อยมีทั้งหน้าปัง ดูป่ะ มาถืออีกแล้ว <laughs> มีที่เด็ดอยู่ป่ะ
โอ้เด็ดไรหมด
เห็นป่ะ ไหน
ตัวนี้คืออะไรนี่
เรื่อยๆเฮ้าใกล้บ้าน ผ่านสักว่ามีที่เด็ดอยู่ ที่เด็ดยังบนหนูซิ่ง โอ้ตานี่ไหม อือ คือว่า
ครับนี่เลย
กลับหายบ่
เข้าไปเลย
ต้องสั่งโอ้ดูคือลือหุ่นเออ เออแล้วครับเอาแล้ว ว่าแล้วกลับหาย เจอแล้วครับที่เด็ดแล้วปัดสักว่า เนี่ยงาทองงาง
อื
นี
อ่
คือลือคือลือ
ใหญ่เลย
เอากันเอากัน เก็บกับเก็บหนูกันครับโซ่เนี่ยมันโซ่เนี่ยท่าน ท่านไง เออ
สุดยอดครับสุดยอด
หนูประมาณหกเจ็ดขีดครับมึงครับ คือลือคือลือ ไฟออกเออ ครับ หลังที่สามครับ โอ้พลาดซักแน่นอนเดี๋ยวไป นะครับใส่ไปที่เก่าครับเนี่ยขี่ไต้ครับมือนี่ ขี่ไต้ ผมเหลือคมเทไทยมือนี่ไฟให้
สร้างเป่า เสี้ยนเป่าเฮ็ดให้
<laughs> นะครับรุ่นนี้ต่อไปครับ เออหนูตัวนี้ไหม ที่เด็ดครับ ไป อ่า โอ้
ไปว่าเป่า
ที่เด็ดเลย
เดี๋ยวหยุดไปสต็อปไปว่า
เออ
ทางตัวสต็อปไปว่าไงก่อนเนาะ
เออ หมานครับ ผ่านซัก
อ่ะทางนึงครับ
ของแท้
เป็นตาแดงที่นี่
ช่างสายละประจำตำบล ถือว่า เด้เนี่ยไปเห็นอยู่มาถือ
มันหลักครับคุณตุ้นไหม
ลากกลับดิ มาถือ ในอุ้มไผ่หุ่น มาถือครับ มานี่เบิดแล้วครับมานี่มีหาลังในตัวหนึ่งครับ
นี่เขาว่าเขา
ตัว ฮะ
สภาพเขาว่าอะไร
ตัวไง โอ้ยบัดไปขี่ไต่เขาอยู่ดอก ตุนต่อไป ได้กระโดดไงตัวหนึ่งแล้ว นี่ นี่วะ ไม้หนึ่งได้แล้วครับ ครับเสีย อืมได้รุ่นแล้วครับ นี่ไหนนิ่ง เออมันเศร้าคนละ แต้มเดียวคุ้มแล้วล่ะ นี่ สาบัวยางไง เนาะ ลอยน้ำยามแล้วมันนี่ เมื่อไหร่บ่ แต้มหนึ่งนะครับมื่อนี้
เหลือสองหลัง
ตั้งไหนอีก
ดักนี่ทั้งโต๊ะ
เสียงแขกๆครับเสียงแขกๆมีรุ่นแล้วครับมีรุ่นแล้ว ยินแต่เสียง
นะครับ
เห็นบ่
อืม
เสียงก็จังหนู
มันครับเลย
เสียงจังหนูหลาก นี่เป็นคือลือ อืมมาถือ เสียงจังหนูไหม เอ้ยไม่ได้ มาถือ
เสียงว่าปง
อืม นี่ครับสรุปได้ กระโดดใหญ่ตัวนึงครับ ใหญ่แห้งตัวนี้ หกเจ็ดขีดหมดแล้วครับคุณนะ
ทำแขน
นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่างอื่นว่ากันไหม ผ่านซักว่า ตัวหนึ่งก็คุ้มแล้ว ใส่ไก่บ้านครับเบอร์นี้ สวัสดีครับ